สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเริ่มบทใหม่กันแล้วค่ะ ในเรื่องของเวลาค่ะ วันนี้เรื่องแรกที่เราจะเรียนนะคะ คือการอ่านปฏิทินค่ะ เดี๋ยวเราไปจะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับปฏิทินของเรานะคะนักเรียน นักเรียนลองดูค่ะว่าปฏิทินที่นักเรียนเจอในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ปีมีทั้งหมดกี่เดือนคะ นักเรียนลองดูค่ะ ครูจับมาใส่ให้แล้ว เริ่มเดือนแรกค่ะ เดือนมกราคมค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า January ค่ะ กุมภาพันธ์ค่ะ เรียกว่า February ค่ะ มีนาคม March เมษายน April พฤษภาคม May มิถุนายน June กรกฎาคม July ค่ะ แล้วเราไปดูอีกเดือนที่เหลือนะคะ ว่าจะมีชื่อเดือนว่าอะไรกันบ้างค่ะ เดือนต่อไปค่ะนักเรียน สิงหาคม ภาษาอังกฤษคือ August ค่ะ กันยายนคือ September ค่ะ ตุลาคมคือ October พฤศจิกายนคือ November และธันวาคมคือ December ค่ะนักเรียน ดังนั้นค่ะ เราจึงสรุปได้ว่า หนึ่ง ปีมีทั้งหมดกี่เดือนคะ เก่งมากค่ะ หนึ่ง ปีมีทั้งหมด สิบสอง เดือนนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้ปฏิทินกันนะคะ สำหรับปฏิทินปีนี้ครูให้ดูเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ที่คุณครูวงไว้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ และเป็นเดือนอะไรคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ ดังนั้นถ้ามีโจทย์ถามว่าปีนักเรียนปฏิทินที่นักเรียนดูเป็นปีอะไร นักเรียนต้องตอบว่าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ สำหรับในแต่ละวันนะคะ นักเรียนลองสังเกต ให้นักเรียนสังเกตดูว่าเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนนะ ครูขีดคำว่ายนแล้วนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่ายนค่ะ จะมีทั้งหมดกี่วันเอ่ย อ่า ใช่ค่ะ จะมีทั้งหมด สามสิบ วันนั่นเองค่ะ ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคมนะคะ นักเรียน จะมีกี่วันเอ่ย รู้บ้างไหมเอ่ย อ่า จะมี สามสิบเอ็ด วันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวครูเติมคำว่าวันให้นะ ส่วนเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ครูขออนุญาตเขียนตัวย่อเนาะ กุมภาพันธ์จะมี ยี่สิบแปด วันหรือ ยี่สิบเก้า วันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ปฏิทินของเดือนพฤศจิกายนกันเลยค่ะ คือเดือนนี้นั่นเองค่ะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ เดือนนี้ลงท้ายด้วยยนจะมี สามสิบ วันค่ะ และให้นักเรียนสังเกตโจทย์จะถามแบบนี้ค่ะว่า ในเดือนนี้มีวันจันทร์ทั้งหมดกี่วัน นักเรียนก็ดูที่วันจันทร์ค่ะ โจทย์ถามว่ามีวันจันทร์ทั้งหมดกี่วัน อ่า เราก็ดูที่วันจันทร์นะคะ อ่าดูที่วันจันทร์คือวันนี้เห็นไหมที่คุณครูวงไว้วันจันทร์นั่นเองค่ะพอดูที่วันจันทร์แล้วนักเรียนก็มาดูว่าเอ๊ะวันจันทร์มีกี่วันอ่าดูนะคะนี่ค่ะวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าดังนั้นถ้าโจทย์ถามว่าเดือนพฤศจิกายนมีวันจันทร์ทั้งหมดกี่วันนักเรียนตอบเลยค่ะกี่วันคะห้าวันนั่นเองค่ะและถ้าโจทย์ถามว่ามีวันที่เท่าไหร่บ้างนักเรียนก็ต้องตอบว่าวันที่หนึ่งวันที่แปดวันที่สิบห้าวันที่ยี่สิบสองและวันที่ยี่สิบเก้านั่นเองค่ะและถ้าโจทย์ถามอีกว่าในเดือนพฤศจิกายนมีวันพระกี่วันวันพระจะเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปพระแบบนี้เห็นไหมคะมีกี่วันอ้าวเริ่มไปพร้อมกันเลยมีหนึ่งมีอะไรคะสอง สามและสี่วันนั่นเองค่ะแล้วถ้าโจทย์ถามว่าในเดือนพฤศจิกายนมีวันอาทิตย์กี่วันนักเรียนดูเลยค่ะอันนี้วันอาทิตย์อยู่ตรงนี้เห็นไหมหัวอยู่ตรงนี้เราก็ดูเลยค่ะวันที่เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดรวมเป็นกี่วันเริ่มนับค่ะหนึ่ง สอง สามและสี่วันแบบนี้นั่นเองค่ะเป็นไงคะนักเรียนสามารถตอบกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปลองดูคำถามในหนังสือแบบฝึกหัดกันเลยนะคะว่านักเรียนจะสามารถตอบได้หรือไม่ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ